สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยสัตว์เหมือนเดิมใช่ไหมคะ วันนี้ครูหญิงมีตุ๊กตามาให้เด็กๆดูสองตัวค่ะ ปึ๊บ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ ตุ๊กตารูปอะไรคะ น่ารักจังเลย รูปพี่หมูนั่นเองค่ะ ตัวที่สองค่ะ ตื้อสัตว์ตัวนี้ค่ะ เป็นรูปอะไรคะ รูปพี่ลิงนั่นเองค่ะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ สัตว์ที่คุณครูหญิงสอนไปนะคะ สัตว์ที่หนึ่งค่ะ พี่หมูเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ป่าคะเด็กๆ เป็นสัตว์อะไรคะ เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ เราก็เลี้ยงไว้อยู่ที่บ้านนะคะ นี่พี่หมูนั่นเอง ส่วนคนนี้ค่ะ พี่ลิงเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ป่าคะ สัตว์ป่านะคะ อยู่ในป่าเพราะว่าพี่ลิงเนี่ยชอบปีนต้นไม้นะคะ ชอบต้นไม้เยอะๆนะคะ เลยต้องอยู่ในป่านะคะ อาศัยอยู่ในป่านั่นเองนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นสัตว์เลี้ยงก็คือพี่หมูแล้วก็สัตว์ป่าก็คือพี่ลิงนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ พักพี่หมูกับพี่ลิงไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาฟังนิทานกันค่ะ วันนี้ครูหญิงจะเล่านิทานให้ฟังนี่เล่มนี้ค่ะ รอยเท้าใครเอ่ย ก่อนอก่อนที่จะฟังนิทานนะคะ เอาละค่ะ มาม้วนมือพร้อมกันค่ะ ลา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  ลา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  เอามือวางไว้ที่ตักนะคะ ตั้งใจฟังคุณครูนะคะ อย่าส่งเสียงดังนะ เอาละค่ะ นิทานของคุณครูเล่มนี้มีชื่อเรื่องว่า รอยเท้าใครเอ่ย เอาละค่ะ เรามาดูรอยเท้าอันที่หนึ่งค่ะ เป็นรอยเท้าใครนะคะ เปิดมาดูเลย ว้าว ดูนะ ตั้งใจฟังคุณครูนะคะ รอยเท้าใครเอ่ย สี่กีบกุบกับ ยืนหลังแล้วครับ ส่งเสียงดังว่า ฮิ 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 เอาเด็กๆมาดูค่ะ ตามมาดูกันเลย รอยเท้าใครเอ่ยคะ ปึ๊บ รอยเท้าใครคะ พี่ม้านั่นเองค่ะ horse นะคะ พี่ม้านั่นเอง ฮิ ฮิ นี่คือเสียงร้องของพี่ม้านะคะ ต่อไปค่ะ รอยเท้าใครเอ่ย วิ่งเล่นซุกซน ซื่อสัตย์เพื่อนคน ส่งเสียงดังว่า ห้อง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  นี่ตามมาดูเลยค่ะ ตามมาดูเลย รอยเท้าของใครเอ่ย ปึ๊บ พี่หมานั่นเองค่ะ dog นะคะ เห่าเสียงห้อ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 งนี่ ต่อไปค่ะ รอยเท้าใครเอ่ย กระเป๋าหน้าท้อง มีน้องซ่อนอยู่ ส่งเสียงดังว่า กรุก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 อุ๊ย เสียงอะไรคะ กรุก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  เปิดไปเลย นี่ไงคะ
จิงโจ้
พี่จิงโจ้นั่นเอง แคนการูนะคะ นี่ อ่า ต่อไปค่ะ รอยเท้าใครเอ่ย เล่นน้ำดำว่าย เดินสายก้นบิด ส่งเสียงดังว่า กาบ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  ตามมาเลยค่ะเด็กๆ ตามรอยเท้ามาเลย ปึ๊บ พี่เป็ดนั่นเองค่ะ duck นะคะ กาบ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  เอาละค่ะ เรามาดูตัวต่อไปค่ะ รอยเท้าใครเอ่ย พ่อฟูแม่ฟัก ทุกคนต่างรัก ส่งเสียงดังว่า พ่อพ่อ แม่แม่ อุ๊ย รอยเท้าใครคะเด็กๆ ตัวสุดท้ายเลย เอา รอยเท้าเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆส่งเสียงว่า รักพ่อกับแม่ที่สุดเลย เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ เป็นภาพคุณพ่อกับคุณแม่ดูแลและก็รักลูกนะคะ พ่อกับแม่รักลูกที่สุดเลยจ้า นะคะ นี่แล้วก็นิทานเรื่องนี้ก็จบลง เอาละค่ะ จำได้ไหมคะว่ามีสัตว์อะไรบ้างคะที่เราเจอกันเมื่อกี้ อ่า มาทบทวนอีกรอบนึงนะคะ รอยเท้าอันนี้ของใครคะ พี่ม้านั่นเอง เอาละค่ะ อันนี้รอยเท้าของใครคะ ใช่แล้วค่ะ พี่หมานั่นเองนะคะ dog หรือว่าสุนัขค่ะ ต่อไปค่ะ รอยเท้าแบบนี้ค่ะ รอยเท้าใครคะ ปึ๊บ พี่จิงโจ้นั่นเอง แคนการู ต่อไปค่ะ รอยเท้าแบบนี้ค่ะ ใครเอ่ย พี่เป็ดนั่นเองค่ะ duck แล้วก็รอยเท้าแบบนี้ค่ะ รอยเท้าใครคะ เด็กๆนั่นเองค่ะ โอเคค่ะนะคะ เราก็มาเรียนรู้สัตว์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำใบงานกันค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาทำใบงานกันแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานหน้านี้ขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ วันนี้ใบงานไม่ยากเลยค่ะนะคะอ่ะ เรามาดูนะคะ คำสั่งบอกว่านะคะ ลากโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีความสัมพันธ์กัน แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม เรามาดูนะคะว่าบ้านของสัตว์ต่างๆเหล่านี้อยู่ตรงไหนบ้าง อันแรกค่ะ พี่หมานะคะ dog อันที่สองค่ะ hen แม่ไก่ค่ะ อันที่สามค่ะ pig พี่หมูนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วตรงนี้ก็คือบ้าน คอกนะคะ แล้วก็จะเป็นบ้านเล็กๆนะคะ เป็นบ้านของอะไรนะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะอ่ะพี่หมานะคะ อยู่ไหนนะบ้านของพี่หมา ไปอยู่ในคอกได้ไหม หรือว่าอยู่ในบ้านนี้ หรือว่าอยู่ในบ้านตรงนี้ อ่านะคะ ถูกต้องค่ะ พี่หมาอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่บ้านของพี่หมาค่ะ ส่วนเห่นแม่ไก่ค่ะ อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงกรงนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ ก็โยงไปหากรงนะคะ หรือว่าบ้านหลังเล็กๆนะคะ หรือว่ากรงนั่นเอง ต่อไปค่ะ พี่หมูก็ต้องอยู่ในคอกหมูค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็โยงเส้นมานะคะ จากนั้นก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ นี่สำหรับวันนี้นะคะครูหญิงฝากใบงานหนึ่งหน้านะคะ เพราะฉะนั้นระบายสีแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูหญิงด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครูหญิงลาไปก่อนนะคะ ลาไปพร้อมกับเจ้าลิงแล้วก็พี่หมูนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ